วันนี้จะมาเล่น Easter Obby กัน Easter Obby รู้สึกว่า เอิ่มเหมือนเคยเล่นแล้วนะ แต่ว่ามันมันแค่ชื่อเดียวกันเฉยๆอะ เหมือนว่ามันแค่ชื่อเดียวกันนะคะ อะไรเนี่ย โอ้โห มันก็คล้ายๆกับ เอิ่มกลับ ก็คล้ายๆกับ เอิ่ม แมปที่เคยลงไปเลยนะทุกคน คล้ายๆกับแมปที่เคยลง เออ วันนี้เราก็มาเล่นกับน้องเบลนะคะ ไป เหมือนเดิม แมปสวยอ่ะ แบบว่า pink แบบพาสเทลนะคะ ไม่ใช่ colorful นะ เป็นพาสเทลแทน โอ้โห ไม่ทันทำอะไรเลยนะคะ ตกตายไปแล้ว คล้ายๆ map เมื่อวานเลยนะ โอเค เออ คล้ายๆ map เมื่อวานจริงๆ เอาตกครั้งที่สองแป๊บนึงขอนั่งดีๆก่อนนะคะทุกคน โอเค ตกอีกแล้ว ต่อไปนะคะ มากระโดดบนเอิ่มโลโก้ Roblox นะคะ อุ้ยวันนี้น้องเบลไม่รอดเลย ชึบ โอเคไป เหมือนด่านเมื่อวานเลยอะ คือคือผู้สร้างน่าจะคนเดียวกันหรือเปล่า ผู้สร้างน่าจะคนเดียวกันนะฮะ <coughs> คือเราไปเลี้ยงน้องอยู่นะคะ เอิ่ม อันนี้ อันนี้ อันนี้บอกน้องเบลนะ คือตอนนั้นไปเลี้ยงน้องนะคะ เอ้ย กระโดดทันนะเว้ย ฉันกระโดดทัน เอาแล้วน้องเขาล่ะ เข้าไปไหนอะ เออเออ อุ๊ย ด่านเยอะมากจ้า อันนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ในคอมเมนต์นะคะทุกคน ลิงก์แมปใต้คอมเมนต์เด้อทุกคน <coughs> ทุกคนเราไม่ได้เป็นอะไรนะ เราแค่ มันพูดไม่ค่อยชัดไง ก็เลยแบบ ตอนหน่อย โอเค เขาไม่รอเราเราก็ไม่รอนะคะ เราเล่นเราเล่น มาเร็ว ไปก่อนนะจ๊ะ ไปก่อนแป๊บหนึ่ง ไปเซฟก่อนละกัน มาจ้ามาเร็ว มาเร็ว กี่นาทีแล้วเนี่ย สามนาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วันนี้เสียงเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้โห น้องเบลชวนเราเล่น Roblox ทุกวันเลยนะคะ เนี่ยแล้วก็โดดตกอีกแล้ว อุ๊ยค้างอ่ะ เราไม่ผิด เร็วๆ โอเคเรียบร้อยแล้วก็มากระโดดตรงนี้เลยนะจ๊ะ เยี่ยม ต่อไปก็เป็นโดนัทจ้า กระโดดลงไปเลยนะคะทุกคน อยากถามอะไรก็เข้าไปที่ชุมชนเลยนะคะทุกคน เข้าไปที่ชุมชนแล้วก็ไปพิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะ ไปพิมพ์คอมเมนต์ได้เนาะ ว่าอะไร อยากถามอะไร อยากรู้ประวัติอะไร แต่ว่า เราจะยกเว้นบางส่วนนะคะ เอิ่ม แต่เราจะไม่นำออกนะ เราจะเก็บไว้ Squid Game โอเค เฮ้ย วันนี้น้องเขาก็โดดเก่งจัง ใกล้จะถึงแล้วแน่นอนนะคะ อุ๊ย ไปเลยจ้า กระโดดข้ามเลเซอร์นะคะ อันนี้เร็วๆนะครับ อันนี้เร็วๆ เออชืบอะชืบอะชืบ กระโดดไปบนแผ่นโรตีนะคะ โรตี ชึบ อุ๊ย อ้าว อีหยังล่ะนี่ โอเคจ้า มา อันนี้เป็นมือแบบเหมือนเมื่อวานเลยนะ เมื่อวานเราก็ลงคลิปอันนี้ไปนะคะ เฮ้ย มันเหมือนกันมากเลยนะเนี่ย มันก๊อปกันหรือเปล่า หรือว่า หรือว่าผู้สร้างน่าจะคนเดียวกันแล้วขี้เกียจทำแบบหรือเปล่า ก็เลยไปเอาแบบจากแมปเก่ามานะคะ มามามา โอ้ตายอีกแล้ว กระโดดไปจ้า โอเค เอา ไม่รอดอีกแล้วนะคะทุกคน คือเราแบบวันนี้เราจะไปแบบชิวๆนะคะ เพราะว่าเรา ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอเคน้องเขาก็รอเราแหละ รู้ มาแล้วเขาก็ไป โอ้โห ช้ามาก มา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  โอเค กระโดดลงไป แล้วน้องเขาก็ตกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ รอหน่อยสิ โอ้กระโดดไม่เก่งเลยนะคะ หมายถึงเราเนี่ยแหละ คือเรากดกระโดดแล้วนะดู กดกระโดดแล้วมันคือกระโดดช้ามาก คือแบบกดทีนึงมันไม่ได้อะ กดทีนึงแล้วมันแบบ เนี่ยมันจะเป็นแบบ คือถ้าเรากดทีเดียวมันไปไม่ได้เลยอะ ไม่รู้ทำไม หรือว่าโทรศัพท์มันช้าหรือเปล่านี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับ ไป เอ้ยก็จะถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกากบาทเนาะ มาแล้วเจ้าสาว มาแม่ รอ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  ตอนนี้เราถึงด่านที่แปดสิบแล้วนะคะ เมื่อไหร่มันจะถึงนี่ มา มาเลย โอเค มันกดไม่ยากนะ เอ้ย แต่มันก็ไม่ง่ายเออ มันก็ไม่ได้ง่ายเด้อเธอ มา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  คือแบบแหละ เราอ่ะ คือทุกคนแอดเรามา แล้วแบบคนนุงคนไหนอะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้นะคะ เราก็เลยรับแอดนะ แต่ถ้าคนไหนที่เป็นคนอังกฤษเดี๋ยวเราจะไปลบนะคะ เผื่อว่า F ซุง เอฟ ซี แต่ว่าถ้า เอฟ ซี มาเยอะก่อนละกัน ถ้า เอฟ ซี เยอะก็จะลบเพื่อนที่เป็นคนอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราจะสอบถามเขาว่าเขาเป็นคนอังกฤษหรือคนไทย แต่ส่วนมากเราจะมีคนไทยอ่ะ ส่วนมากก็จะมีเพื่อนของเรา จะมีเพื่อนของเราแล้วก็คนที่รู้จัก อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีคนที่รู้จงรู้จักอะไรแบบนี้ก็แบบ มาเร็วหน่อย เดี๋ยวเราจะว้าไปตอนที่เกือบถึงนะคะ โอเค ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเปิดคลิปเลยนะคะ โอ๊ย ว้าย แล้วทำไมมาตายเลยตรงนี้ ไป ไม่เป็นไรหรอก เริ่มใหม่ได้เออ คือสีมันค่อนข้างพาสทุงพาสเทลอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนคือช่วงเนี้ยแบบ เราแบบไม่ได้ลงคลิปสายๆเลยนะ เพราะเราตื่นเช้าตื่นมาทำอะไรรู้ไหม ตื่นมาเบิงละครจ้า ติดละครมาก ติดไม่ไหวติดเกินปุยมุย ติดมากมายไก่กองนะครับทุกคน โอเคก็มันก็จะมีแบบเหมือนเดิมนั่นแหละก็เส้นชัยเหมือนเดิม แต่ว่าสีตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันนะคะ โอ้โห โอเค โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอทุกคนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย